สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างกันโมซาวเทคมานำเสนอการซ่อมทำเครื่องเสียง วันนี้ก็ได้คอมโปชุดเล็ก ชุดนี้นะครับ หน้าตาเขาก็สวยดีมียี่ห้อนะครับ แต่ว่าเขามาด้วยอาการป่วยนะครับ เสียงไม่ออกนะครับ เสียงไม่ออกเสียบปลั๊กไฟก็ได้ยินเสียง แครกๆอย่างเดียวนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องมาถึงขั้นต้องมารื้อกัน เมื่อเรารื้อออกมาแล้วก็มาพบสาเหตุแล้วนะครับว่ามันเกิดมาจากไหนนะครับ อาการแท้จริงของเขานะครับ ปรากฏว่าแหล่งจ่ายไฟนะครับ ต่อจากไฟเข้าจากหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงนี้เป็นหม้อแปลงขนาดเล็กนะครับ สิบแปด ศูนย์ สิบแปด นะครับ ไฟเลี้ยง ตรงที่ไดโอด rectify ของเขาต่อจากไดโอดก็จะมีตัว อาร์ อยู่สองตัวคู่กันนะครับ มันระเบิดที่หัวนะครับ ทั้งสองข้างเลย อ่า ทั้งสองตัวเลย จากนั้นก็มีรอยไหม้ภาคสัญญาณเข้านะครับ หรือว่า อ่า น่าจะเป็นที่เราเรียกว่า balance นะครับ ก่อนที่จะไปหาภาค pre-tone นะครับ มันก็จะมี balance อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็น Input นะครับ Input Balance แต่มันก็เป็นสาย เอ วี ธรรมดานะครับ สาย อาร์ ซี เอ ธรรมดา แต่ว่ามาต่อเข้ากับแผงวงจรเล็กๆ เมื่อลองเปลี่ยนอะไรดูแล้ว ปรากฏว่าเสียงไม่ดีนะครับ เสียงไม่ดี จี่ฮัมเยอะแยะไปหมด ก็เลยตัดสินใจซะเองเลยนะครับ เรื่องพวกนี้ถ้าเกิดราคามันไม่แพงเกินไปก็ไม่ได้ถามลูกค้านะครับ เอาไว้ว่าราคาไม่แพงก็ซ่อม ก็เลยต้องสั่งซื้อแผงวงจรตัวใหม่มาเลย เพราะว่ามันเป็นวงจรวงจรมินินะครับ วงจรมินิทุกวันนี้มีขายเยอะแยะมากเลยนะครับ แต่ตรงนี้เป็นมินิรุ่นเก่านะครับ เป็น Class A มี ที อาร์ อยู่สองคู่นะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็มีวงจรเล็กๆถูกๆมากมายนะครับ มีทั้งภาคขยายแล้วก็ภาค pre-tone อยู่ในตัวเดียวกัน หรือว่าแยกกันก็มีนะครับ เป็นวงจรสำเร็จรูปนะครับ ต่อหม้อแปลงเข้านะครับ ซึ่งส่วนมากหม้อแปลงก็ขนาดไม่เกิน ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อันนี้ก็ สิบแปด ศูนย์ สิบแปด ก็ใช้ได้นะครับ มาต่อแล้วเสียง โอ้โห คุณภาพเขา โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวนี้คือมันดีอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถสั่งของทาง Lazada ได้ เราไม่ต้องไปเดินหาในบ้านหม้ออีกแล้วนะครับ หรือตอนนี้บ้านหม้อก็คงไม่มีใครกล้าไปครับ ตอนนี้ <laughs> บอกตรงเลยนะครับ ไปหาอะไรเนี่ย ขนาดร้านที่อยู่ในอำเภอในเมืองที่เราอยู่ก็เปิดร้านแต่ห้ามเข้า นี่ยังไงว่าเปิดร้านห้ามเข้า ก็คือเขาเอาเชือกมากั้นแล้วก็ติดป้ายว่าห้ามเข้า อยากได้อะไรก็สั่ง เออ มันก็เปลี่ยนรูปแบบการซื้อขายไปอีกแบบหนึ่งนะครับ หรือจะไปเดินตามห้างก็ตอนนี้ทั่วประเทศก็ปิดทั้งประเทศนะครับ หนึ่งเดือน สั่งของทาง Lazada ก็คือจริงๆอะ Lazada ไม่เสี่ยงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าจะเสี่ยงไปเสี่ยงที่มันโฆษณาใน Facebook นะครับ อันนั้นหลอกเยอะนะครับ ผมเคยซื้อโดนหลอกมาครั้งหนึ่งนะครับ ซื้อ โอ้โห มันหลอกเอาโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson มาโฆษณาเลยลดราคาตั้งสี่เท่าตัว จากผมเคยซื้อนะครับ ไปเล่นคาราโอเกะเนี่ย ตัวละหมื่นกว่าบาท มันลดราคาเหลือ สองพัน กว่าบาท Epson ยี่ห้อที่ผมซื้อเดะเลย ผมเลยสั่งไปเลย ส่งมาเป็นโปรเจคเตอร์ตัวเท่ากำปั้นเนี่ย อยากจะเฟี้ยงทิ้งให้มันเห็นเลย ถ้าเป็นบริษัท แสดงว่าไอ้บริษัทนี้มันต้องอยู่ต่างประเทศแน่นอนเลย มัน มันไม่กล้าเปิดในประเทศไทยหรอก ไม่งั้นโดนนะครับ โดน แต่ที่เราแน่ๆคือเราโดน <laughs> ที่แน่ๆแล้ว และอีกคนไทยอีกเป็นพันคนนะครับ ที่จะโดน เผลอๆเป็นหมื่นนะครับ มากมายนะครับ ฉะนั้นที่มันแวบๆขึ้นมาตาม Facebook อ่ะ อย่าไปซื้อนะครับ ถ้าทาง Lazada ยังตรวจสอบร้านได้ ยังแชทได้ แล้วก็มีคอมเมนต์ที่เป็นคอมเมนต์จริงๆนะครับ ไอ้คอมเมนต์ที่ฉันใช้แล้วดีอะไรเนี่ย อันนั้นไม่ใช่ไทยนะครับ คอมเมนต์ปลอมแน่นอน คอมเมนต์ไทยจะไม่มีฉันเธอนะ ไม่มีครับ ได้รับของแล้วก็คือได้รับของแล้ว มีถ่ายรูปให้ดู โอเค แต่ว่าฉันว่ามันดีจริงๆ อันนี้ปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พยายามซื้อของที่มีร้านค้าในเมืองไทยนะครับ เช็คดูในร้านค้า จากประสบการณ์ของผมนะครับ ถ้าซื้อทาง Lazada นะ เช็คร้านค้าให้ดี แล้วก็ถ้ามีปลายทางก็อย่าโอนเงินนะครับ เอาปลายทางดีกว่า มันจะได้เห็นขนาดของ และอีกอย่างหนึ่งการชำระสินค้าปลายทางเนี่ย คนส่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสารพัดบริษัทนะครับ ผมไม่อยากเอ่ย เขาจะใส่ใจกว่าที่จ่ายเงินแล้ว บางรายการที่เราจ่ายเงินแล้วนะครับ มันมาส่ง ผมบอกว่า เออ รอสักสิบนาทีได้ไหม พี่กำลังเดินทาง มันบอก งั้นผมวางไว้หน้าบ้านแล้วกันพี่ บางทีโทรสองครั้ง เรายังไม่ได้รับสาย มันไม่โทรอีกเลย เอาส่งของคืนกลับเลย นี่นะครับ คือข้อเสียของการจ่ายเงินก่อน คือคนส่งไม่ ไม่ใส่ใจเรา ผมไม่รู้ว่าเหตุที่มันเป็นอย่างนี้เพราะเหตุใดนะครับ ถ้าจ่ายเงินก่อน คนส่งจะไม่ใส่ใจเราเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นของใหญ่ๆ พวกลำโพง พวกอะไรที่สั่งซื้อขายกันตามกลุ่ม Facebook นะครับ ถ้าเรา ดู Facebook เป็นประจำอยู่ในกลุ่มเป็นประจำนะครับเราจะรู้ว่าใครเป็นใคร อันนั้นเราเชื่อถือกันได้เราค่อยสั่งซื้อกันนะครับ ส่วนมากผมจะ ซื้อคนไหนก็จะประจำนะครับ อย่างเช่นแถวบุรีรัมย์หรือไม่ก็ คุณจิรเดชทางภาคเหนือก็ซื้อกันบ่อยนะครับ หลายๆคนนะครับอันนี้เราก็เปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยน เปลี่ยนเห็นให้เห็นนะครับ แต่ว่าตัวที่ผมซื้อมาใหม่เนี่ยมันจะเป็นปรีอยู่ใน power amp เลยนะครับฉะนั้นเราก็ต้องแยกต่อสายมันหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าผ้าภาคปีมันแยกห้องกันนะครับเขาต่อตู้มาเป็นสองห้องนะห้องหนึ่งเป็นปีห้องหนึ่งเป็นภาคขยายทีนี้ก็เลยต้องแยกเอาหม้อแปลงไว้ซีกภาคขยายส่วนภาคขยายก็เอาไปใส่ภาคปีแทนแล้วก็มีดัดแปลงตรงนี้นะครับที่ตั้งๆอยู่เนี่ยดัดแปลงนิดหน่อยนะครับให้มันเข้ากันได้ให้มันเข้าตู้ได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ของราคาถูกๆเนี่ยมันมีขายเยอะนะครับมันมีขายเยอะบางคนก็เสียก็โยนทิ้งเลยแบบไม่เสียดายคือตู้ลำโพงทุกวันเนี่ยมีโบทุงโบทูธโอ้ยเยอะแยะไปหมดแต่จะเอาเสียงคุณภาพนะมันก็แพงหน่อยนะครับถ้าหลักหมื่นนะก็โอเคอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าหลักพันสองพันเนี่ยท่านต้องยอมรับว่าท่านได้อาหารกระป๋องมานะครับท่านได้อาหารกระป๋องมาท่านก็ต้องยินดีกับเสียงกระป๋องของมันนะครับถ้าอยากจะเล่น ของมีคุณภาพก็เล่น ประเภทเครื่องเสียงที่ใหญ่ขึ้น ฟังนุ่มหูฟังสบายหูนะครับ แต่คนที่มีเงินหมื่นสองหมื่นหรือว่าเงินหลักแสนก็ ปล่อยเข้าไปนะครับพวกนั้นเขาเล่นของคุณภาพอยู่แล้วของดีของแท้อยู่แล้ว แต่คนทำงาน หาเช้ากินค่ำอย่างเราเนี่ยหมื่นสองหมื่นรอดแลไม่รอดแลเนี่ย ซื้อเครื่องเสียงพันสองพันมาร้องคาราโอเกะก็ ว่าดีแล้วนะครับ แต่ทีนี้บางทีมันเสียแล้วมันก็อยากจะซ่อม แต่ซ่อมทุกวันนี้ถ้าเกิดช่างเอามาก็จะใช้เวลาหน่อยเพราะมันต้องรื้อแล้วก็หาอะไรมาใส่ แต่จะให้เร็วก็บอกเลยอันไหนเปลี่ยนได้เปลี่ยนทุกวันนี้มันเหมือนคอมพิวเตอร์นะครับเครื่องเสียงมันแยกชิ้น สามารถที่จะเปลี่ยนได้แล้วก็ คือเรานั่งอยู่บ้านเราก็สั่งอะไรได้มันไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนจะซ่อมของทีต้องเออวิ่งไปซื้อนี่เทียบเบอร์นี้ ทุกวันนี้มาเป็นแผงๆเลยยิ่งพวกเครื่องเสียงกลางแจ้งยิ่งง่ายเลย คัดดีอย่างเงี้ยภาคจ่ายไฟ ภาคขยายแยกกันอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ ภาคป้องกันลำโพงอย่างนี้แยกเป็นชิ้นๆมาเลย อันนี้ซ่อมง่ายครับ อันไหนเสียเปลี่ยนอย่างตัวป้องกันลำโพงรีเลย์เสียเนี่ยเราก็เปลี่ยนเลยง่ายๆเปลี่ยนทั้งแผง คือ ผมอยากจะบอกว่า เครื่องเสียงประกอบของไทยๆเราปัจจุบันนะครับ มาตรฐานสูงนะครับ มาตรฐานสูงซื้อได้นะครับ อย่าไปติดกับยี่ห้อ บางคนต้องโอ้โหต้อง มาจากอิตาลี มาจากสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น นั่นก็ปล่อยเข้าไป เครื่องเสียงบ้านๆอย่างเราก็ วันนี้มาพูดให้ฟังนะครับ ซ่อมไป เปลี่ยนแผงวงจรไป นะครับ เพราะว่าไม่มีสาระอะไรมากมายนะครับ มา ซ่อมให้ดูเฉย มาเล่าระบายความคับแค้น ในช่วงโควิดนะ งานการก็ไม่มีลำโพงจะขึ้นลาวหมดแล้ว เราก็ต้องอดทนไปหน่อยนะครับ อาจจะประมาณปีนึง นะครับ ปลายๆนี้ปีหน้าอาจจะมีสงกรานต์ให้เราได้เล่นบ้าง นะ หรือไม่ปีใหม่ก็อาจจะมีเสียงดังขึ้นมาบ้างนะ ปีใหม่ที่แล้วก็ มีนิดหน่อย ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ บางที่ก็มีโควิดเข้า พอสงกรานต์นี่ ตายสนิทเลยนะ นักร้องยังพอหาทางออกได้นะครับ นักร้อง นักร้องยังพอหาทางออก ร้องเพลงออนไลน์ขาย YouTube แต่เครื่องเสียงเนี่ย โอ้โห แย่นะครับ เปิดเพลงออนไลน์ก็เสียค่าลิขสิทธิ์ครับ งานศพ พอมี แต่ว่างานศพพระสวดก็ใช้เครื่องเสียงพระก็พอ จะไปเปิดเพลงตุ้มตุ้มก็อสมมาเยี่ยมบ้านแล้วครับ อยู่ในวัดสมัยนี้งานศพก็ ยิ่งโควิดนะครับ ก็ออกมาก็ยัดใส่เมรุเลยจบเลย เครื่องเสียงเนี่ย ลำบากนะครับ ลำบากกว่านักร้องนะ รถแห่ในตายสนิทนะครับ แห่ออก YouTube ก็ไม่ได้ นักร้องก็ออกไปเยี่ยมบ้านใครบ้านนู่นบ้านนี่ นะ คนที่ทำร้านอาหารก็พอๆกันนะครับ ตายสนิท นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ยัดเข้าไปในกล่องนะครับ ฝากด้านหลังนี่จะเป็นหม้อแปลงนะครับ กับ Input นะครับ แล้วก็ต่อออกลำโพงตัวที่สอง แจ็คต่อลำโพงตัวที่สองอยู่ด้านหลัง เมื่อเรา เอาใส่กล่องแล้วเราก็ เทสเสียงดูนิดนึงว่ามันมีสายขาดหรือสายอะไรไหมที่เราต่อต่อไว้ มีคล็อกมีแคร็กไหม นะครับ ก่อนที่จะขันน็อต ตอนนี้ก็ต่อสาย Input ใส่ด้านหลังแผงวงจรหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมี อาร์ ซี เอ อยู่ติดกับวงจรนะครับ เราก็ไม่อยากไปรื้อของเขาเดี๋ยวมันจะเสื่อมคุณภาพนะครับ เขาเรียกว่าเสื่อมคุณภาพ วงจรตัวนี้มีให้ติดพัดลมหนึ่งตัวนะครับ แต่ติดพัดลมแล้วไม่รู้ว่าลมจะออกจะเข้าตรงไหน เพราะมันไม่มีรู ก็ จริงๆแล้ววงจรเล็กๆเนี่ยมันก็ไม่ร้อนมากนะครับ ก็ถนอมรักษาหน่อยในการเปิดใช้งานก็บางคนเปิดฟังเพลง ก็จะเปิดข้ามวันข้ามคืน นอนก็ปิดไว้นะครับ จะเปิดขึ้นมาเช้าเสียงเพลงยังดังอยู่ตรงนี้ <laughs> นอกจากจะถนอมเครื่องแล้วก็ยังประหยัดไฟนะครับ ทุกวันนี้ค่าไฟมันแพง นะครับ เดี๋ยวเราต่อเสร็จเราก็จะมาทดสอบเสียงกันสักหนึ่งนาทีสองนาทีนะครับ จริงๆแล้วผมก็ทดสอบเสียงหลายชั่วโมงอยู่ครับ ให้มั่นใจว่าก่อนจะส่งลูกค้าเนี่ยเครื่องเราต้องแน่นอนนะครับ ฟังก่อนสักวัน แต่ทีนี้เราก็รักษาเวลาในห้อง YouTube ของเราให้มันไม่มากเกินไป เดี๋ยวผู้ชมจะเบื่อนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe หรือถ้าใครมีที่แชร์ก็แชร์ให้หน่อยนะครับ อะไรกองกองข้างหน้าคือทิ้งแล้วนะครับ ตอนนี้มาฟังเสียงกันนะครับ ไฟเข้าแล้ว